ฤดูนี้ นะ ทำไมไปดู การตัดทุเรียนการเก็บเกี่ยวผลทุเรียนเนี่ย มันก็กระไรอยู่นะ ลุงผ.Or เนี่ยอยู่ในชุมชนที่มีการปลูกทุเรียนกันเยอะโดยเฉพาะ น้องชายของ Lung-Pho-Or เนี่ย มีอยู่2 คน นะครับอาอ้น บรรลือศักดิ์เรืองชัย แล้วก็อาโอมน้องคนสุดท้องคนที่6จักราวุธ เรืองชัย ทำเป็นกิจจลักษณะนะปลูกทุเรียนพันธุ์หมอนทองแล้วก็พันธุ์อื่นเล็กๆน้อยๆส่วนใหญ่จะเป็นพันธุ์หมอนทองปลูกเพื่อ เชิงการค้านะครับ ส่วน Lung-Pho-Or เองเนี่ยยอมแล้วนะครับเคยปลูกเมื่อสัก20 ปีที่แล้วนะแล้วก็ปล่อยตายหมด โอเคก็ไปดูการเก็บเกี่ยวผลทุเรียนของอาโอมซึ่งอยู่ใกล้กับ พระธาตุเรืองปรัชญ์นะพระพุทธรูปหรือพระ หลวงพ่อเรืองปรัชญ์นะ
นักเรียนเรานี่
ก็เดินเนี่ยอยู่ติดกับบ้าน Lung-Pho นะก็เสียงดังลั่นกันไปหมดเพราะมีคนเก็บเกี่ยวนะ มีคนตัดที่มีความชำนาญเฉพาะนะทุเรียนนี่การตัดเก็บเกี่ยวทุเรียนเนี่ยโดยเฉพาะพันธุ์หมอนทองเนี่ย ต้องอาศัย ความชำนาญ นะคนเก็บนะคนขึ้นไปตัดนะปีนนะเห็นไหมปีนเสร็จแล้วเนี่ยต้องไปเคาะ ไปดู ว่าลูกไหนที่มีปริมาณน้ำตาลเนี่ย 60-70% นะ ก็เวลาตัดขายเนี่ยนะครับ ตัดทุเรียนขายเนี่ยเขาจะไม่มีน้ำตาล 100% นะครับ ไม่งั้นทุเรียนมันจะสุกเร็วนะ ที่เรากินเนี่ย ทุเรียนถ้าไม่ใช่ทุเรียนที่มันหล่นลงมาจากต้นเนี่ย ทุเรียนบ่มเนี่ยเขาก็ตัดขนาดนี้แหละนะครับ ซึ่ง ทุเรียนพันธุ์หมอนทองเนี่ยมันมีข้อดีอยู่อย่างก็คือเปลือกหนานะครับเปลือกหนามันสุกช้านะมันบานนะเวลาสุกแล้วเนี่ย แตกลูกมันแตกช้านะ ตรงนี้เป็นสวนข้างบ้านไม่กี่ต้นนะครับปลูกข้างบ้านไม่กี่ต้นของเอาแต่ก็ทำรายได้อยู่ ก็โอเคนะ
ทำอะไรได้แล้วนอกจาก
ประมาณสัก10 ต้นไอ้อย่างเนี้ยที่ได้ผลไม่รู้จะถึง10 หรือเปล่า
ก็นั่นแหละกันแรงปีนต้นไม้ไม่รอดเลย
นะก็มีพรรคพวกมาช่วยกันนะพี่ๆน้องๆมาช่วยกันหาม
เช็คเรียนหลังบ้านแล้วมีอีโลกับโดนั่นแหละ
หลังจาก ผู้ชำนาญการ <laughs> ผู้ชำนาญการขึ้นไปเก็บเกี่ยวจากต้นลงมาแล้วไอ้นี่หลานตา นะครับ เป็นหลานของพี่ชาย Lung-Pho นะ น้าชายมันก็อยู่บนยอด นะเป็น แต่ นี่เจ้าของสวนเฮียโอม <laughs> น้องชายคนที่6ของ Lung-Pho-Or นะครับห่างจาก Lung-Pho-Or ก็เกือบ 20ปีแล้ว
ไว้ต้นนู้นตัดกันไว้ก็
นี่เห็นไหมที่ยังเหลือนะ ยังเหลือขนาด แปลงนี้นะครับแปลงนี้ปลูกข้างบ้าน ไม่กี่ต้นนะครับ แต่ว่าก็อายุ ก็หลายปีอยู่ นะก็ตัดหลายมีดแล้วนะครับมันเป็นดอกไม่พร้อมปีนี้ นะ แต่ว่านั่นแหละมันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเลยสำหรับการทำสวนทุเรียน นะครับมีการลงทุนเยอะเกินไปถ้าทำเพื่อการค้า นะ ต้องใช้สารเคมีใช้ปุ๋ยเคมีใช้ สารปรับศัตรูพืช เชื้อฆ่าเชื้อราไฟทอปธอร่าลงถ้ายิ่งฝนเยอะน้ำเยอะเนี่ย ก็เรียกว่าทบลงทบลงอ่ะนะลงทั้งต้นลงทั้งลูกลงต้นแล้วเนี่ยแก้หายที่ต้นเอาไปลงลูกอีกทีนี้ ผลผลิตปีนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับโดนคัดเยอะ นะคัดเยอะ ลูกโตๆที่เขาเรียกว่าจัมโบ้ราคานี่ ลดมากนะครับลดมากไม่เหมือนปีที่แล้วนะเพราะฉะนั้นชาวสวนนี่ รู้สึกก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่หรอกนะครับ <laughs> โดนคัดเยอะนี่นะลงเพราะต้นทุนมันเยอะแต่ปลูกทุเรียน พันธุ์นี่นะแต่ ถ้าปลูกไว้กินเนี่ย Lung-Pho-Or แนะนำว่าอย่าไปปลูกทุเรียนพันธุ์พวกนี้ นะ เอาพันธุ์พื้นเมืองที่เนื้อดีๆนะเช่นสาลิกาทองตำตัว หลายๆพันธุ์นะครับแล้วก็แดงอินโดที่ Lung-Pho-Or ทำคลิปเนี่ย ได้กินลูกที่สุกนี่รู้สึกว่ากลิ่นจะน้อยนะกลิ่นจะน้อยแล้วก็
งานมัน
รสชาติจะออกเหมือนเป็นคาราเมล นะ
กินมันมือกัน
ลุงวอชอบนะ
อยู่
แต่นั่นแหละ ก็ลองดูนะ ลองปลูกกันดู นี่ Lung-Pho-Or ก็พาพวกเรามาดูนะ อันนี้สวนข้างบ้านไม่กี่ต้นจริงๆแล้วเอามีสวนแปลงใหญ่อยู่2แปลงนะครับ ซึ่ง ก็ตัด เนี่ยตัดเริ่มตัดขายเริ่มเหมือนกันนะเป็นแปลงใหญ่นะปลูกเป็นร้อยต้น นะครับอันนี้คือแปลงที่ต้นโตแล้ว แต่ว่าข้างบ้านนะประมาณ10ต้นอะไรเนี่ยนะครับ ถึงเป็นก็ไม่เต็มศักยภาพหรอกแต่ก็ โอเคนะมันก็หลายกิโลอยู่ก็มีพรรคพวกนะเสี่ยเอ <laughs> เสี่ยเอก็ญาติๆกันแล้วแหละนะครับพี่น้องๆก็มาช่วยกันหามขึ้นรถกันแล้วก็เอาไปขายเอง ครับคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับอย่างน้อยก็ได้ความเพลิดเพลินเจริญใจ Lung-Pho ก็พยายามจะทำคลิป ให้พวกเราได้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะครับมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์มาก นะก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยจงโชคดีโชคดีและโชคดีกันทั่วหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือ Subscribe YouTube ช่อง Lung-Pho-Or ให้ Lung-Pho-Or ด้วยนะครับสวัสดีครับ